Yandere Simulator อัปเดตอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เฮ้ย มัน leave bedroom ได้ด้วยหรอ
ดีครับ
ว้าย เฮ้ย มันมีข้างนอกแต่เมื่อไหร่อ่ะ มันอัปเดตมานานยัง อุ๊ยยันซังเปลี่ยนผมได้ เชงโอเค เรียบร้อย ว้าย สวยอ่ะ มันลงไปได้ป่ะทุกคนว่า <gasps> Really? Oh my god อ่ะ วันนี้เราก็จะมาทัวร์บ้านยันซังกัน บ้านยันซังก็บอกว่า เฮ้ย อย่างนี้เราก็ทำอาหารไปให้รุ่นพี่ได้สิ ใช่ไหม แกมันเลิศนะ คือเราสามารถที่จะทำแบบ อาหารให้รุ่นพี่ได้ มึงวิ่งได้ไหมอ๋อโอเคได้กดชิปวิ่ง เฮ้ย บ้านนางเก๋นะ เอาดีๆ อยู่คนเดียวปะเนี่ย โอ้โอ้โอ้มันเลิศว่ะ อุ้ย
55
มันพุชได้คือ What the hell is this? Is this อ่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ใช้ทำอะไรได้หรือเปล่านะ